ปาลาปูลูไปลา วิไลตา
เย่ ไปลานู่มีรถครับ
เนี่ย
ปาลาโกลาโก
ไปดิไปขึ้นดิ
ปาลาโกลาไป
เอ๊ไม่ใช่พี่ตี ไอจุกขับสี่ตัดเอ้ยเฮีย มึงนี่ไม่รักใจ
เฮ้ยวันนี้
ไอ้เติร์กไอ้เติร์กใจมึงไม่รักบริการเลยเฮียจุกอ่ะ
ไอ้เติร์กไอ้เติร์ก อยู่ไหน
เอ๊ ดาดูดูไปลาดูไปลาลาดีเกดีเก
มารับกูเลยจบ
ไอ้เติร์กอยู่ไหนเติร์กมึงฟังกูพี่สมไปไหนพี่สมหนีแล้ว
หนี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 
โอ้ยเหี้ยจุกจะเล่าอะไรก็เล่าไปฟังกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ฟังไร
เทล่าเขียวเทล่าเขียวพวกมันเทล่าเขียวพวกมัน
ที่ไหน
ก็นี่ไงติโนก็อยู่กับติโนนี่ไง
ไหนมึงอยู่คันไหนอ่ะ
เนี่ยคันแปด
เนี่ย
ใช่หรอ
หลังมึงไอ้จุกหลังมึงหลังมึง
สวยเออ
เทล่าเขียวไม่ใช่หรอ
เอ๊
เทล่าเขียวไม่ใช่เทล่าเขียวไม่ใช่
ถ้ามึงหลอนนะ
เท
มึงตั้งจิตใจนิ่งๆตามกูเลยนะเว้ย
ไอ้จุก
แล้วก็
ไอ้จุกอารมณ์ดีนะช่วงนี้ไอ้จุกอารมณ์ดีนะ
ดึบๆนะ
นี่ไหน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 
อารมณ์ดีนะจุก เกิดอะไรขึ้นนะอารมณ์ดีนะ
อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
จะเป่า สาวใหญ่สาวเล็ก
อยู่ไหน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 
เอกลิเก ตั้งแม่กาบเล่ ให้มาเป่า
ที่นี่ไม่มีมารยาทเลยนะไอ้เหี้ยเขาบัมคุยอะไรเข้ามาเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้บัมมีสัตว์
เหี้ยเธอเรื่องเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยข้ามนี่เหี้ยสัตว์
มาพี่ลงมาที่ซ่อมรถ
มึงลงมาซ่อมรถกูดิเหี้ย
เฮ้ยมันซ่อมดิพี่เต๋มันซ่อมเลย มันซ่อมเลย ซ่อมรถเลยซ่อมรถเลย
โอ้โหมาดูด้านหลังดิไอ้เหี้ยโคตรเยอะไอ้สัตว์ เหี้ย แกเหี้ยอะไรไว้สัตว์
ไปรีของแบบ
ฉันจะไปหาต่อเขานะฉันจะไปหาต่อ
อันนี้แก๊งใหม่เหรอวะคนโคตรเยอะเลยอ่ะ
แก๊งเก่าลุงฮิโรชิกับเนี่ยเสียไม่ได้เก่าลุงเสียไม่ได้เก่า
อ๋อเนี่ยเหรอฮิโรชิเออมาแบบนี้มาดีนะ
แล้วยืนทำไมอ่ะ
เออ
อันนี้มาดีนะฮิโรชิเนี่ยไอ้เหี้ย
ขึ้นไม่ได้
ชื่อดีปะ
ต้องให้จุกลงต้องให้
ไปเลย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 
ต้องให้จุกลง
เฮ้ยอะไรจะหนีอีกแล้วอะอะไรอะ
ขึ้นได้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 
จะไปอย่างเดียวเลยอะ
ชื่อเท่ดีนะฮิโรชิ ชื่อสายฟ้า
ลงบวกบ้านมันบ้านมัน
จะไปปานามาดารามาไม่ไปนะปานามาอีกเดียวเลย
แล้วเอานี้ตีไม่ไปตีจะไปไปนะมา ไอ้แบบตีขอไม่เลยผมพูดอีกทีดิ
เฮ้ยสมวันนี้สมอยู่ว่ะไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ต้นไม้ของลุงต้นไม้ของลุง
เพื่อนเราบางคนล่วงไปแล้วแต่ reset อยู่ตีกับมันอยู่
ต้นไม้ของลุง
ปั๊บอยู่เพื่อน
ไปที่ไหนเป็ดที่ไหนที่ไหน
บ้านพี่บ้าน
ไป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 
มันจะหมดแล้ว
ข้างบ้านแล้วอยู่ข้างบ้านแล้ว
มันออกมาแล้วมึงจะพูดทำคุยแล้วไอ้เหี้ยเป๊ป
ยังครับมันใกล้จะหมดแล้วครับใกล้จะหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยหวีเป็ด
นะเว้ยมึงไหวมึงไหว
ไหวเฮียกูไม่ไหวไอ้สัตว์ไม่ไหวมึงบอกกูไหวกูไม่ไหว
กูไม่ไหวแต่มึงไหว
เฮียละ
เชื่อกูดิมึงเชื่อกูดิ
ไม่เชื่อไอ้ตัดกูไม่เชื่อ
มึงเชื่อกูดิชั้นหนึ่ง
แบงค์ลิดอีก
เอ้าไอ้เหี้ยแบงค์อะไรเราไอ้สัตว์
มันหมดแน่
ไอ้ทำมึงจ่ายได้ไอ้สัตว์กูจ่ายให้พวกมึงเกินไปละมึงจ่ายได้ไอ้เหี้ยคนทำใหม่ตัดหมา
เนมาเปล่า
เออาดาดูนูไบลาเยี่ยอากาศนี่เดี๋ยวไปโดนตกมึงไปไหนมึงสับอ้อมไปไหนอ่ะ
นี่ไงตายความมึงไง
สองตัว
บ้านมันไงนี่ไง
ถามป่าวะ
ออกผมท่อมาตั้งแต่นู่นอ่ะพี่ให้ผมมาเจอมัน
เติมอีกนะแท็กน้ำเงินนั่งสอง
มันเติมเหมือนป้าหน้าสีแดงอ่ะ
ผมจะลองนะถ้าพี่ให้ผมท่อมาเจอมันแค่เนี้ย
เขียนจดหมายล่ะจิมแจ๊จุ่มจอม
ตาแดงอ่ะทหารน่ะสมาคมทหารน่ะมาหน่อยปั๊มมัน
เริ่มคันอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีคนเหินขวามือว่ะ
บ้านที่กูอยู่ก็ฝากมึงสานต่อด้วยนะจุก
ไอ้เฮียกูไปสารเราไอ้สัตว์หนีเฮียหนีเหมือนกัน
ไม่ทันนะ
ได้แล้วลื่นได้แล้วลื่นมาคันนึงฮะได้แล้วลื่นมาคัน
รถไล่รถไล่รถไล่
มันอันเนี้ย
มันจะพังแล้ว
มันง่วงมาตอนนี้แล้วมึงง่วงปะ
เริ่มคันหลังแล้วตอนแรกก็ไม่คันเลยพอเริ่มคิดแล้วคันแล้วไอ้เหี้ย
ตอนเช้าเอา
หมอกับ
ไปไหนโชค
ยิงไหนเฮ้ยตอนไหนนะพี่ตอนไหนนะ
แท็กน้ำเงินพังสุดจัด
เฮียมาชายตา
โอ้ยเหี้ยหมดเลยสัตว์
คุยเพื่อนไม่หล่อเหี้ยคุยแคนไม่หล่อเหี้ย
เก่ง
คุยอะไรอีกแล้วเหี้ยคุยเก่งคนเดียวเลยมั้งไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวเลยมั้งไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวเลยมั้งไอ้สัตว์เล่นคนเดียวเลยป้าไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวเลยป้าไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวเลยป้าไอ้สัตว์กดสำเร็จเองเลยป้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ตา
โอ้ครับ
อยู่ไหนไอ้โชคอยู่ไหน
คุยใจอะไรอย่างเดียวเลยอ่ะใจอะไรอย่างเดียวเลย
มันจะดับใต้อินเวด
มีเหรอมีเหรอ
คนปั๊มอยู่ควันขึ้นแล้วร้านเสื้อผ้าอินเวดหน้าร้านเสื้อผ้าเลย
ขอยิงไว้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 ขอ
สะพานค่ายทหาร
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กลับมาบ้านใช่ไหมตรงนี้
โอ้โจ๊กเก็บหมดแล้วเนี่ย
ควันมันจะขึ้นควันมันขึ้นแล้วอยู่วกอยู่ตรงเนี้ยนั่นแหละแข่งน้ำเงินแข่งน้ำเงิน
เนี่ยหลังบ้านอินเวดเนี่ยหลังบ้านอินเวดบนเขาเนี่ย
บ้าน
ไหน
ไอ้เหี้ยหนีไป
น้ำแม่งเลยแล้วกัน
มันลงน้ำยังไม่ลงยังไม่ลง
มากลับบ้านเนี่ย
ไอ้เหี้ยรถติดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเฮ้ยใครก็ได้มาชนดิออกได้ละ
ควายอ่ะ
แตกแล้วแตกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยอย่าเสือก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 
ไปละ
รถหลุดไปรถหลุด
เฮียพวกขี้กูขี้ตลาไอ้เหี้ยคุยกับคุกที่มือ
มันไม่ให้เราเล่นละพี่ตรงนี้
ไอ้พวกได้รถหลุดมา
นี่เมทตัวหนึ่งคอติต้าสีแดง
ไม่แต่งพี่เราไม่แต่งเราไม่แต่งผมถามนายทุนจีนรายใหญ่แล้วเขาบอกไม่แต่งไม่แต่งไม่แต่งเปลืองเปลืองเปลือง
เฮ้ยหน้าบ้านมันรีนะเว้ยหน้าบ้านมันรีนะแต่มีตำรวจ
มาดิมาดิมาดิ
เอมาหน้าบ้านหน่อย
ตีตีมันมามาบ้านมาเร็วเย่ตำรวจอยู่
อีโบดิอีโบดิ
มันอยู่รถแต่งคันหนึ่งพี่
รถคันนี้ลงโคตรไวอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ส่งไอ้
ตำรวจลงมาแล้วตำรวจลงมาแล้วตำรวจไปจัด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 
ตำรวจไปบ้านมันอีกนะ
ไอชิโร่
จอดนิ่งชนรถตำรวจเลยชนรถตำรวจพี่เป๊ปชนทิ้งเลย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 
รถมันแรงจังวะ
ประกาศ
เลยหมันเกี้ยวหมันไส้หมันไส้เลยชนรถเลยหมันไส้จริงหมันไส้จริงสวยสวยสวย
แดนจะมีจูลายแดนบอกเอ๊ะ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 บอกเอ๊ะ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 บอกเอ๊ะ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 
รถบอลจูงมึงโดนแท็กบอล
ไปก่อน
ทำไมมันเล่นน่าเบื่อจังวะไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไม่ได้น่าเบื่อไว้ตา
จัดเลย
ไอ้คนที่คนเล่นน่าเบื่อไปไหนแล้ววะไอ้คนน่าเบื่อเลยตา
เออเหี้ยก็โง่ก็ชนด้วยสัตว์
เหี้ย
เหี้ย
เมื่อมันคนเนี้ย ตาดวันๆเล่นแต่ปั๊มรถอย่างเดียวเลย
ชนไปเลยรถพี่ปงพี่เป๊ปชนไปเลยเหี้ย
เหี้ย
จริง
เอง
ปั๊มรถอย่างเดียวเลยตาดไอ้เหี้ย
เจลีพี่อยู่ไหนพี่
หน้าบ้านมันอ่ะหน้าบ้านมัน
ผมโดนพวกมันไล่
เพื่อนมึงชนเพื่อนมึงชน
ชนเองเจ็บเองอยู่กับคนไม่มีแฟน
อยู่หน้าบ้าน
มาแทนกับ
นี่มันมาทำไมวะตัวเดียว
เดี๋ยวนี้คนมันใจดำทำกล้วยเลยมึงไม่รอให้มึงฟังไอ้สัตว์หมา
เออ
ไอ้สัตว์นรก หน้าตาไอ้เหี้ยหน้าตาหมูลงตังไอ้สัตว์
หากลวยวะอยากได้กลวยวะอยากได้กลวยวะไอ้สัตว์ไอ้แก้ววะเนี่ยจัดเทศกาลยี่อะไร
มึงร้องอะไรวะ
ไอ้คนนี้พูดว่าน่าเบื่อไปไหนแล้ววะ
แกนี่แกหรือเศษเนี่ยไอ้สัตว์
นั่งลงครับลูกตัว
เอาติบัตมาเบียดีกว่าปฏิบัติมาเบียอยู่ได้แล้ว
โลดิเพื่อนเอารถไปวัดเวทีโลดิ
วันเป็นวันมาวันเป็น
ทำไหนต้า
ดิวัดเวดิรถจะพังรถจะพัง
รถจะดับรถจะดับรถจะดับ
วัดเวทหน่อยดิวัดเวทหน่อยดิ
เข้าไปดิเข้าไปเข้าไปรถนาวดิ
มันยืนเองมันยืนเอง
เฮ้ยมึงหลบท้ายกูหน่อยเพื่อน
ได้ทำอะไรให้ฝากชีวิตพวกเป็นปาลิกิต ให้เราเกิดมาเป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างใน
จะมองถึงใครไม่
ไม่บอก
ไปแล้ว
แต่ใจจะมอง น้ำเบื่อไอ้เหี้ยน้ำเบื่อไอ้ตา
มากูมาเพื่อนในช่วงมาเพื่อน ข่าวเดี๋ยวแท็กข่าวดิแท็กข่าวรถมันแท็กข่าวรถมัน
เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ไปเยี่ยวหนึ่ง
แท็กข่าวรถมัน
งงเลยเหี้ยปวดหูไม่ได้ปวดหูปวดหูไอ้สัตว์
แต่ว่าแต่ใครไหนวะ
แต่น่าเบื่อ
ข่าวได้บ้านมา
บ้าน
เบื่อน้ำเบื่อแล้ว
จุนชวนออกบ้านมาไปเพื่อนชวนออกบ้านมาไปเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวยเพื่อน เพื่อนบ้านเลยเพื่อน บ้านเลยเพื่อนบ้านเลยเพื่อน
มวยตำรวจเป้าไม่มันเลยป่ะ
เออ
ไอ้ก็ชนโหดเกินเพื่อน
ออกไปบ้านดิ
ลอยดับแต่ขาดับ
เลปเตอร์มา หายใจไม่ออก หายใจไม่ออกลูก แอมแง้มไม่จับสิจับทำไมอ่ะ จับทำไม หายใจไม่ออกเหรอ ดูเสียงหายใจฟังเสียงหายใจ หายใจไม่ออกเหรอลูก เป่าจมูกไหม นี่จมูกไหม เสียงหายใจโคตรดังอ่ะ ล้างนะครับวันนี้ ล้างจมูกไหมลูก ล้างไหม ตื่นอะไรตอนนี้อะลูกไม่นอนต่อ ตื่นอะไรตอนนี้ ทำหน้าอะไรลูก
เรามันออกไปก่อนเรามันออกไปก่อนแบบออกไปเลยอะ
หนึ่ง
โอ้โหแล้วเราอยู่เยอะขนาดนี้เราจะได้เล่นไหมเนี่ย
สาม
เอาพี่แจ๊ค
จาก
แทงกันเองเข้าไปยากูก็กันเองเข้าไป
มีตัวลงมาม่ามีตัวนึง
พี่ติพี่เบ้งพี่ติพี่เบ้ง พี่ติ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 ผมรับ damage หนักจัด จากมันหรือเปล่า
ไปเอาของ
โอ้โหตีวันทีกันได้ไงเนี่ย
เห็นไหมลูกดูสิ
โชว์ไปโชว์ไปโชว์ไป
ไปแล้วบ้านไปไปหมดไปหมดไปเอาให้หมดไปในบ้าน
เอาดิ
ไป
เอาดิ
เอาดิไป
ไม่เข้าเลยปล่อยเลย
หาคีไปหาคีไปหาคีไป
เบ้
เจเคจากบ้านเลยเจ
เบ้
เอาทำไมเราสักคนไอ้สัตว์ไอ้พวกหมาขี้เลี้ยงไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ไอ้ต้นรุ่นหมู
บ้านก็ไม่อยู่เจ้าบ้านก็ไม่อยู่เฮียเกินไปเฮียไปเกินไปน้อง
ไอ้ต้นเลือดหมู
บ้านกืนไปบ้านกืน
เหี้ย
ไอ้ไหนไอ้ไหนมันต้อง
พี่เปาพี่เปาพี่เปามาคันนี้ดิพี่เปาพี่เปา
ไอ้เป่าเล่นได้ครึ่งสักครึ่งหนึ่งก่อนไปก็คงจะสนุกกว่านี้หน้าโรงพยาบาลอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ไวเธออย่าว่าเขาไอ้เหี้ยคนเดี๋ยวคนแก่น้อยใจ
แพ้กูไอ้ควาย
พอแล้ว
นี่ได้ทีพูดใหญ่ไหนสัตว์
พอแล้ว
เฮียเอามาโดนกูหลังไปดิเฮีย
พอแล้วอ่ะแล้ววันนี้โดนไปกี่ทีวันนี้โดนไปกี่ทีอ่ะวันนี้โดนไปกี่ที
หัวจุกเลยมึงก็โดน
พี่วันนี้โดนไปกี่รอบแล้ววันนี้โดนไปกี่คิววันนี้โดนไปกี่คิววันนี้โดนไปกี่คิว
ตัวไม่รู้เก่งแล้วบอกไว้ก่อน
แล้ววันนี้โดนไปกี่คิววันนี้โดนไปกี่คิว
เมื่อวานก็โดนกูนี่พูดดี
แล้ววันนี้โดนแล้วไงโดนแล้วไงก็โดนพี่แล้วเหมือนกัน
ก็โดนก็โดนก็โดน
ก็แพ้ก็แพ้เหมือนเดิมเปล่า
โดนไหมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโดนกูไหมสัตว์กูเลยแล้วจุดไอ้เธอโดนกูไหม
ชอบจริงๆ
เหี้ย
ใคร
วันนี้ก็พี่ก็โดนหัวปูดแก
ใครอะไรไม่บอก
เอาว่าก็โดนกูไง
จะบอก
เบาเงียบเบาเงียบกระจอกแล้วเงียบหน่อยดิ
โอ้ยเติมอย่าด่าเขาแรงเกินเนี่ยคนแก่น้อยใจ
ไอ้สัตว์ทีว่าโดนกูเงียบกิ๊บไอ้สัตว์
เบาเบาเบาพอแล้ว
โอ้ยทีว่าโดนกูเงียบกิ๊บ
ที่ไหนอะ
ไอ้เงียบไม่มีไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะไอ้เงียบที่เงียบเพราะว่าปิดหูว่าลดเสียงแล้วลดเสียงในหูฟังว่าเนี้ยตรงเนี้ย
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีรถหรอก
ก็ไม่มีใครเงียบใครเงียบ
อะไร
รถเหลือง
เฮ้ยอะไร
กลับมาแล้วครับ ตอนนี้อยู่ไหนกัน
ไป ทาง
จานพิง สนุกอยู่คนเดียวไปแล้ว
อย่าไปค้าสายตาอย่าไปค้าสายตา
รีของพี่ผมมารีของนะ
มีของในเรเบลด้วยเหรอ
มีดิ
ที่ไหนวะ
เบอร์หนึ่งอัน
อ๋อ
มึงมีของเหรอจุก
คนที่มีของ
มีพี่ที่ชุบหนึ่งอัน ที่ชุบหนึ่งอัน
โอเค
ไอ้ของ
อยากได้กาแฟมากเลยอะพี่โต
รถด้วยไอ้ของมันไม่ขับด้วยดิ
มีกาแฟมั้งอ่ะ
มีพี่มีเอาปะ เปล่า
กาแฟเหรอลุง ผมเลข651ครับลุง เย้ลุงมีกาแฟ651ครับ
จะไปซื้อมาจากร้าน
ขอบคุณครับลุง
แตกเหรอวะ ไอ้โซสรุปเจอผีไหมเนี่ยสรุป
ไปโรงพยาบาล
กูได้
จริง
คิดกูได้กาแฟจากลุงไง
เจอยังไงเจอยังไงเจอยังไง
ไอ้เซิร์ฟมึงเล่าดิไม่ได้ฟังตั้งแต่แรกเอาตั้งแต่แรก
เล่าซ้ำดึกแล้ว
ไม่เล่ามาหน่อยอยากฟังเร็ว
ให้จุกเล่าไปจุกเล่าไป
ๆไอ้จุกเล่าเดี๋ยวจุก
ผมไม่ได้เจอไอ้เซิร์ฟเจอ
มึงเล่ามาสิมึงเล่าไม่เล่าให้กูฟังไอ้สัตว์
ไอ้เซิร์ฟ
มึงต้องเล่าจุกมึงต้องเล่ามึงต้องเล่า
ไอ้เซิร์ฟมันไอ้นี่ครับไอ้เซิร์ฟมันบอกว่ามันได้ยินเสียงระฆัง เป็นเวลาเป็นคะเวลา มีเวลามีตีเที่ยงคืนตี 1ตี 2แล้วก็3 ทุ่มเหรอไอ้เซิร์ฟใช่ไหม
แล้วตี 3
เจนบอกอะ
ไม่ถ้าเราไม่ไปกวนเขาหรือว่าอะไรเราดูแลบ้านอย่างดีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกจริง
แต่ผมมันไม่ได้ยินนะไอ้เซิร์ฟได้ยินคนเดียวนะไอ้สาบานได้เลย
ๆทำไมกูขึ้นรถไม่ได้วะ
จริงแต่ทำไมมึงไม่อยู่จริงแต่ทำไมมึงไม่อยู่
ทำไมขึ้นรถไม่ได้
ไม่อยู่กันก็ไม่อยู่เผื่อกลัวเหมือนกัน
ได้ละ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่อย่างก็อย่างที่บอกอะเซิร์ฟบ้านกูอะก็มีบ้านทุกหลังอะมีหมดเว้ยแล้วแต่ความเชื่อของคนนะ แต่ถ้าเราแบบว่าดูแลบ้านดีๆหรือว่าอะไรเขาก็มาปกป้องเราหรือว่าอะไรเราเว้ย ถ้าเราไม่ได้คิดร้ายอ่ะ
จริงๆคติกูนะไอ้เซิร์ฟคือไม่ลบหลู่เขาเขาก็ไม่มาลบหลู่เรานะ
จริงแต่ก็ผมก็นี่ไงผมก็ทนมา5 เดือนแล้ว
แต่ว่ามึงพูดอย่างเงี้ยกูก็ไม่อยากอยู่กันแล้ว
ผมก็อยู่ทนมา5 เดือนแล้วไงพี่
แป๊บเดียวเนาะ5 เดือนแล้วเนาะแป๊บเดียวเอง
อยากจะให้ผมอยู่มันแบบได้ยินทั้งปีเลยไง
ไม่มึงก็อยู่ตลอดไปดิเซิร์ฟแต่คุย
ไม่แต่ไอ้บ้านไอ้หลังบ้านกูอะโคตรดีเลยนะถ้าเอาจริงๆอะ ถ้ามึงซื้อกูจะได้มีที่จอดรถด้วยนะไอ้เหี้ย
โอเค
ร้านผมเยอะพี่ถ้ามีเงินเยอะๆผมก็พอจะซื้อได้อยู่ ให้แม่ก็หมดแล้วต่อเดือนนึง แต่ค่าไฟอีก
มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านป่ะมันอยู่บ้านป่ะ
กูจะเพิ่งจ่ายเดือนนี้ไปแล้วงั้นเดือนหน้าไม่ต้องจ่ายนะถ้างั้นอ่ะไอ้จุก
ที่บ้านมีเหรอ
ไอ้จุกลองพิมพ์ไปบอกเขาเดี๋ยวเดือนหน้าไม่ต่อแล้วนะครับ ผมเจอผีบอกไปด้วยนะ
ทำไมเราเขาจะเอามาจำคืนเหรอลงถ้างั้นนะ
เขาต้องมาจำไม่มันครบสัญญายังอ่ะสัญญากี่เดือน
ครบแล้วเดือนมั้ง6 เดือนครับ6 เดือน
มึงจะไปอยู่ไหนกันวะ
ไอ้จุกอาจจะไปอยู่ไหนไอ้เซิร์กอะอยู่ได้พี่อยู่บ้านแต่จุกอะอยู่ไหน
จุกอะ
จุกอะอยู่ไหน
คิดก่อนครับถ้าตอบตอนนี้ตอบไม่ได้
หัวหินไงจุก
ต้องมา
ผมจะไม่พร้อมอยู่เลยลงถ้าถามไม่อยู่อะอยู่ได้ไหม
ไม่เดี๋ยวโฟสไม่เดี๋ยวโฟสก็ลังติดอ่ะดูจากทรงละ
ไม่เดี๋ยวมันมีที่อยู่พี่มีที่อยู่ให้มันเหรอ
ก็ลังติดมันว่างชั้น3ไงลุง
อุ้ยถ้างั้นก็แจ๋วเลยอ่ะไอ้สัตว์อย่างนั้นก็แจ๋วเลยดิถ้าชั้น3ว่างอ่ะ
ให้เป็นเด็กเฝ้าร้านอ่ะ
ไม่เอาพี่ผมกลัวแบบของหาย
เอาง่ายว่าคนขึ้นไปที่ยิงที่จุกก่อนแล้วค่อยขโมย
มันหายอยู่แล้วมันหายอยู่แล้วมันหายอยู่แล้ว
ไอ้จุกถ้ามึงอยู่ในเดอะโฟร์อ่ะ
กูฟังนี้พังนี่ว่า
ไอ้ถ้ามึง
ลงไปเอา
มึงก็ลงไปเอาเลยไอ้เหี้ยขี้ไอ้อยากได้คีย์บอร์ดใหม่วะ
ถ้าไอ้เหี้ยจุกไปอยู่เดอะโฟร์กูติดกล้องเพิ่มอีก10 ตัวไอ้สัตว์
เมาส์เบิ้ล
ยาวมาเลยอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยหยิบเมาส์ไปลงไปหยิบเมาส์แป๊บนึง
เอาอันนี้ไปตัวนี้ดีดีกว่าเอาไอ้แจ็คบอกไปตัวนี้ดีเอาเสียงดีดี
ลองได้ทุกตัว
เอาลงนิดนึง ไม่แล้วรังสิตนะเป็นสต็อกของแบบไอ้นี่เลยนะ
เออใหญ่มากใหญ่มาก
เป็นโกดังเลยนะ
ที่สาขาที่เปิดเนี่ย
เลยอะ
คือรังสิตคือสต็อกของใหญ่เยอะที่สุดใช่ไหมพี่
10%ในงานจากนครนายกแค่ 10%อะ โคตรเยอะของข้างในอะ
20% จากนครนายก
เออ 20%อะ
โอ้ยสัตว์
อนาคตผมจะกระจายจากรังสิตไปทั่วสาขาอื่นแล้วก็
ก็คือรังสิตคือ เหมือนแบบที่สต็อก
นครนายกน้อยอะนครนายกน้อย ใช่ครับ
แต่จุกมึงไปถามด้วยว่าสัญญาถึงไหนกูอยู่กูสามารถอยู่กันครบสัญญาได้กูไม่หวั่น
เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถาม
แต่ถ้าได้ยินทุกวันแม่งก็แบบ เข้าใจปะ
เดี๋ยวกูบอก
มันเป็นนาฬิกาหรือเปล่าไอ้เซิร์ฟที่นั่นเขามีนาฬิกาโบราณอยู่
ลองมาไหมล่ะลองมาไหมล่ะ
ไม่ต้อง
ไปกูก็ไปไม่มึงฟังกูนะเซิร์ฟกูมาใช่ไหมกูกลับมาตี 2ตี 3กูไปอยู่หน้าบ้านมึงกูก็ไม่ได้กลัวอะไรนะ
โอ้ยแหลกเฮ้ยอะไรเนี่ย แหลกว่ะแหลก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 
แต่เวลาเดินขึ้นไป
ข้างใน
เวลาเดินขึ้นไปหามึงอ่ะต้องวิ่งหน่อยอ่ะต้องวิ่งหน่อยก้าวขาซอย
เอาจริงอ่ะผมก็ไม่ได้กลัวหรอกเพราะว่าผมก็ปวด
ไม่มีไปอยู่โรงพยาบาล
แต่หมายถึงแบบว่า แบบมันแบบ
อยู่ในรถ
ลุงเข้าใจคำว่าทุกวันมันก็ไม่ไหวป่ะ
เข้าใจ
นอนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่ศาลพระภูมิบ้านโคตรใหญ่เหี้ยใหญ่มาก
แต่ว่าแม่ผมมาเขาไหว้ตลอดนะแม่ผมมา แม่ผมเอาพวงมาลัยจุดธูปจุดเทียนให้ตลอดเลย
ถึงไหว้จุกไม่เจอ
หรอเขาอยู่ได้
ถึงว่าทำไมเขาปล่อยเช่า
ไม่ได้ยินเลย
โอ้อย่าพูดอย่างนู้นอย่างนี้เลยเชียงรายมากูไม่เคยเห็นกล้านอนสักคืน
จริงอ่ะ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 
มาแม่แต่ไปนอนแค่ 2-3 ชั่วโมงจะฝันร้ายเลย
จริงอ่ะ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 จริง อันนี้จริงนะอันนี้จริงนะไอ้เหี้ยตีไปก็ไม่เคยแต่วันนั้นนอนไม่ใช่หรอคืนนึง
ไม่เคยไป
นอน
คืนเดียวแล้วก็ไม่เอาอีกเลยคืนเดียวนั้นแล้วไม่เอาอีกแล้ว
และไอ้แจ็คนอนไหนอะตอนไปไอ้แจ็คอะ
ไอ้แจ็คก็นอนข้างๆอ่ะนอนข้างๆกัน
ไอ้แจ็คที่ฟ้าเปิดลุกออกเลย
ใช่เหรอไอ้แจ็คฟ้าเปิดมาบ้านกูก่อนเลยไอ้แจ็คอะ
ไอ้แจ็คไปอาบน้ำนู่นเลยไอ้แจ็คบอกขอลา อาบน้ำกันนกอะขอลาแล้วกัน
มันอาบน้ำบ้านผมอะพี่ไอ้แจ็คอะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอมันแบบ
กลัว
สุดอยู่พี่ก็สุดอยู่
หนักเลยอะ
ไม่ถ้ามันเช่าแค่20,000อะมันหาที่เช่าดีๆได้
ใช่
คอนโดได้
หรูเลยพี่20,000อะ
20,000นี้แบบหรูเลยนะ
ไม่แต่นี่มันก็หรูพี่มันก็หลังใหญ่มันก็หลังใหญ่แหละ แต่ว่ามันน่าจะใหญ่เกินไป
ลุง
มันมีผีพี่แต่คอนโด20,000นี่หรูจัดเลยนะ
หรูจัดเลยแล้ว20,000น่ะ
ไม่เสียงดังไม่ได้เลยพี่คอนโด
รอครับมีเห็นมันไหมเนี่ยเห็นมันไหมเนี่ย ไหนอยู่ไหน โอเค โหโรงพยาบาลยังแหลกเลย
นี่ไงตรงที่ ที่อีโวจอดอยู่
โหโรงพยาบาลโคตรแหลกอะพี่
แล้วเขาอุตส่าห์จัดการเลี้ยงผมส่งผมออกจากบ้านกันแล้วอะในซอยอะแล้วผมก็กลับไปแล้ว เขาบอกมึงมา
เศร้าอ่ะเขาเศร้าอ่ะ
ก็มึงกลับมาแล้วเนี่ย
แล้วถ้าเราย้ายบ้านเรียกได้ทีมงานผีจากที่บ้านเก่าเราอ่ะเราทำไงอ่ะ
ทีมงานผี
เชิญ
มาด้วยผีบ้านจากบ้านเก่าอ่ะเราอยากได้ไงเราเชิญไปด้วยวะ
เฮ้ยเพลงอะไรวะ
มันแตกจังวะ
ไอ้เหี้ยทุกคนเดี๋ยวพี่
3-4 แก๊งอ่ะพี่ตรงเนี้ย
โอ้โหเฟรมเหลือ50 เฟรม
อ้าว 2K ไหมเนี่ย HD อะ
โรงพยาบาลเถอะมาโรงพยาบาลเถอะ
ไอ้พวกเหี้ยนี้แบบว่าเมื่อไหร่จะจบกับกูสักทีวะโดนทรมานอะไอ้เหี้ย
โอ้ยเข้าไปใกล้ลำโพงหน่อยดิเสียงมันขาดไปต้องเข้าไปใกล้ลำโพงหน่อย เสียงมันแบบช็อตอ่ะ เออหายแล้วหายแล้ว เหี้ยมันเยอะชิบหายเลย
เออ ฮิโรชิเหรอ
ตีกันเยอะตีกันเยอะ
ลง
เธอเลสตีกันเยอะฮิโรชิเหรอ
โอ้ยเยี่ยมเหมือนเท่ไอ้สัตว์เยี่ยมเงาหล่อไปไหนวะไอ้ควาย
เอ้ยปั้นเอาเลยเอาเอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอามึงด่ากันดิมึงด่าดิเอาอีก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 เอาเอาอีก
เอามาได้แล้วมึงบอกมีอะไรไหนตัด
ก็มึงไม่ได้กินตีมึงไงเนี่ยไอ้ควายเอากระเป๋ากูตอนนี้ควายกูไปหมดตัวเนี่ย45 บาทมึงยังไปเลย
เอาอีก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 
เอาต่อเอาอีกเอาอีกเอาอีกไม่รู้ไอ้เหี้ยไอ้ไปมาหวยไปมาหวยเหี้ยไม่ได้เอามาคุยไม่ได้เอามา
โอ้ยเบาว่ะไอ้สัตว์เอาอีก
ไอ้ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อะไร
เอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เอาอีก
ไม่รู้ความอื่นไงสัตว์เหี้ยมันตบมือเลยสัตว์เหี้ยตบตองเจ้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงนี่โง่กว่ามือไทยไงไอ้ควายไอ้เหี้ย
ไอ้หนุ่มลูกเหี้ย
เอาอีก
มากูชิวกูชิว
เว้ยบอพี่เองไหนสัตว์เออไอ้ไอ้ต่อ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 คุยมันยาวอ่ะไอ้สัตว์เออฟังได้สัตว์
มึงอะต่ำ
กูชอบกินไข่มองเลยสูงทำไมหรอไอ้สัตว์เออกูชิวกูชิวแล้วกูชิวกูชิวมากกูชิวไอ้สัตว์กูชิวไอ้สัตว์ว่าแก่รับเลยไอ้เหี้ยกูชิวจัดไอ้สัตว์กูชิวชิวมากไอ้เหี้ย คุยปอไปสัตว์ปอไปไหนอ่ะเป็นเหี้ยเวลามึงบัฟ
เป็นไอ้บอลปะ
จุกมือ
พี่เอ๋
เองปะ
มันถอยเป็นนักสู้มันข้าวเหนียวป่ะไอ้บอลอะ
หน้าตายังอึ่งไอ้เหี้ยปลอมจัด
มาด่าไปจุกอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยอะไรด่ากูไอ้สัส
บอกหน้ามันอึกไงจุก
เมื่อไหร่จะออกเนี่ยเมื่อไหร่มันจะออกเนี่ยโอ้
กรุณาอย่าบัมรถหน้าโรงพยาบาล
กูไม่ได้บัมมันบัมกู
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วไอ้สัตว์
ชนมึงไอ้เหี้ยลูกชิ้น
ไอ้เหี้ย
ยี่ลูกชิ้นมึงเป็นเหี้ยอะไร
ยิงมันยิงมันพี่ถมโดนแบ็คติด
บอลจะได้ยิง
ประกาศจากเนี่ยประกาศนะครับโอโม่ไม่ออกเลยเนี่ยหมอประกาศหน่อยครับประกาศหน่อย
โอเค ใช่คันนี้บัมรถ
หมอ
กูไม่ได้บัมมันบัมกูเมื่อกี้
พุ่มหญ้าหมอ
มันชนกูไอ้ชิ้นโอเคโทษที
หมอส่งเลยครับหมอ
ลูกชิ้นไม่อย่างมึน
ขึ้นรถมาเลยขึ้นคันนี้ขึ้นคันนี้ ไม่เอาขึ้นคันอื่นดีกว่า
หลังโรงพยาบาลมีคนเนียนลงไปพี่จุกพี่
ใช่เออ
โอเค
แต่มันรับไปแล้วพี่มันรับไปแล้วไม่ได้รับด้วยหรอแล้วเนี่ยพี่
ยิงดิยิงดิสัตว์
ยิงยางให้แล้วกูยิงยางสายล่างให้แล้ว
แตกหนึ่งแตกสอง
แม่ง
โอ้จนไม่ไปอ่ะ
แตกสาม
ไอ้เหี้ยเข้าโรงพยาบาลเหมือนเดิม
แตกสี่
โคตรคมอ่ะ
จนไม่ไปไอ้เหี้ย
มันแตกสี่ได้ยังไงเว้ย
แตกจริงเหรอ
หมุนหมุนหมุน
ก็ดูมันหมุนดิ
หมุนหมุนไปไม่ได้แล้ว
คือยิงยางหลังไป2 เม็ดใช่ไหมลุง
มาช่วยแท็กน้ำเงินเอาด้วยดิกูไปบัฟแท็กน้ำเงินดิไอ้เหี้ยนี่มันจะพังแล้วแท็กน้ำเงินในร้านจอดรถอ่ะ
อย่าให้มันไปหน้าโรงพยาบาล
เออนะมึงตามมาตามมา
ไม่ได้จะบัมพี่มาโยพี่มีสภาพรถผมดิ
โอ้ยครับคุณประเด็นนะครับเนี่ย
ธนาคารม่วงธนาคารม่วง
ไม่มันเข้าได้หรอไอ้เหี้ย
กูรู้กูดู
โอ้ยอ่ะไปไปเข้าสแปนโรงพยาบาลอ่ะ โอ้เล่นอย่างซึมเลยสัส
ไอ้เหี้ยเล่นน่าเบื่ออย่างไว้สัตว์
เออเล่นอย่างซึมโกเลยเหี้ย
เฮียเล่นเลยเซิร์ฟเวอร์วาเลยเฮีย
เฮ้ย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 กระจอกก็เสียงเบาหน่อยดิกระจอก
มากแล้วไอ้สัสเดี๋ยวบ้องหูนะ
เล่นเลยเซิร์ฟเวอร์วาเล่นเลยเซิร์ฟเวอร์วาเลยเฮีย
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
ว่าไงวะ
ขอให้ผู้เล่นทุกท่าน
ไม่พี่สมพี่สมเอ้ยไม่ใช่พี่เปาใส่เสื้อแมนยูป่ะพี่เอาป่ะเดี๋ยวจัดให้เลยเอาป่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาไหมเอาไหม
ทำไมอ่ะ
โอ้โหไม่ว่าจะโดน70 90ก็จะเอาอดีตมาขู่อย่างเดียวเลย
โอ้โห แรงจัด
เดี๋ยวซื้อให้ใส่เดี๋ยวซื้อให้ใส่เดี๋ยวผมสกินให้เลยเป็นเอาไอแฮปข้างหลัง
เอาแบบนี้จุกมึงคุยหน่อยดิ
เอาวันนี้กูยอมไงวันนี้กูยอมไงพรุ่งนี้มึงเจอกูใหม่ไง
ยอมแต่พูดไม่หยุดพี่ยอมแต่พี่พูดไม่หยุดเลยอ่ะ
อ๋อก็มากูก็ชนะไงสบายกูไม่มีสิทธิ์พูดหรอมากูก็ชนะทำไมอ่ะ
มาก่อนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ยแก๊งนี้ตอนแรกกูเห็นไอ้แก๊งคิโรชิมันเยอะกว่าไม่ใช่เหรอวะแต่ตอนนี้เจอทอนแล้วเหรอ
ไปเตอร์ไม่ต้องรับแล้วมีรถ
ไปเลยพี่ไปเลย อย่าหลอนไอ้เหี้ยมัน
เวลาคุกเหรอ
มาก่อนมีทาง
มา